สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมสวนมะนาวของลูกค้ากันค่ะ ไป
เราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ไหนวะ น้องมาทางขวา
ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่เป็นเจ้าของสวน
<laughs>
ใช่ไหมคะอ๋อ วันนี้คือเก็บเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเข้า
ยังเก็บไหม อันนี้เก็บ
อ๋ออันนี้จะมาเ
อะไรนี่เก็บยาง
ยัง
ก็บเพิ่ม
เก็บเดี๋ยวเก็บอะไรหน่วยหมดก่อน
อ๋อค่ะ
นี่เก็บอ๋อนี่เก็บอะไรนู้นอยู่
ให้เก็บไปเลย
แล้วตรงนี้ก็คือมาเก็บอีกรอบหนึ่ง
ยังจะเก็บอะไรหน่วยหมดก่อนเพราะพรุ่งนี้วันละลื่นถึงจะเก็บอะไรเนี่ย
อ๋อถึงจะมาเก็บไร่นี้ก็คืออีก
มาลื้อวันมาลื้อ
อีก 2 วัน
อืม
นี่ไงเสียมะนาวอยู่นี่เอง
เนี่ย
ยอด
แหม
กำไรดีเลยใช่ไหมคะตอนนี้
เพราะแผงมันมีลูกไว้ดิเพราะทุเรียนมันจะหลงเนี่ยรีบเก็บเนี่ย
<laughs>
มันจะยุบเลยว่ะ
ตอนเนี้ยมันทำท่าจะลงแล้ว
ทำอ๋อจะเริ่ม
รีบเก็บเนี่ย มันแผงอยู่เดือนนี่แหละ
แ
เดือนครึ่ง
อืม
ล้วค่าปุ๋ยค่ายาเนี้ยมัน
แค่นั้นแหละ ปุ๋ยนี่แหละมันแผงอยู่
แผงปุ๋ย
ปุ๋ยราคาขึ้น
ใช่
ปุ๋ยแผง
อ๋อ
ยาแผง
ยาแพง
ถ้าประกันราคาทั้งปีลูกสามบ้านเอากันเลยเลยล่ะ
เนี่ย
ผมออกขาย
พอดีเก็บช่วงปีใหม่อะ
อ๋อ เหมือนช่วงนั้นราคาน่าจะดี
ใช่มันดีต่างกับพอปีใหม่แล้วแหละราคาจะดีเรื่อย
แล้วมันออกดอกแล้วกี่เดือนถึงจะเก็บได้คะ
6 เดือน
6 เดือน
เดี๋ยวอย่าคนอาจารย์จากมหาลัย อะไรวะทางเทพหมาเลยเอาปุ๋ยเนี่ยใส่ชีวภาพอยู่เนี่ยใส่อยู่เนี่ยเราเล็งให้ลูกโตเนี่ย
อ๋อมันเร่งให้ลูก
พอใส่ของชีวภาพ
ชีวภาพเนี่ยมันเขียวอ่ะนี่แหละเดี๋ยวมันโดนมันแตกเห็นไหมคือมันแตกเนี่ยนะ
ธรรมชาตินี่ก็
แตกออกยอดเห็นไหม
มันแตกเนี่ย มันแตกยอดเห็นไหม
อืม
มันเคยแตกคนนี้ไปเลยนะเนี่ยมันแตกใช่ไหม นี่มัน3 ปี
3 ปี
อ๋อปลูกไว้ หลายนู่นมันอยู่นู่น7นี่อีก3ไว้ไปอีก3
ปลูกใหม่
แล้วเก็บเองอย่างเดียว
อืม
สร้างแหลง
จ้างแรง
เก็บสี่แหลงมีแหลง4คน5คนก็เก็บวัน
จ้างแรง
4-5 พันลูก
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวเกษตรกร อำเภอ
3
ชะอำ
ดอนขุนห้วย
ดอนขุนห้วยนะฮะก็เป็นชาวสวนมะนาวแล้วก็มีพวกกระหล่ำดอกมีทุเรียนนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ปลูกอยู่ประมาณ10
ลำละ
กว่าไร่นะครับก็ขอบคุณคุณพี่สมชายและคุณพี่แชล่มด้วยนะครับผมที่ให้เรามาชมสวนในวันนี้นะครับผมก็ Isuzu ของเรานะครับส่งเสริมอาชีพเกษตรกรนะครับผม isuzu UNT คู่สีเกษตรกรเฮ้